สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมาอัปเดตคิวงานรายวันของซอแอนและบอสบอยนะคะ วันนี้ทั้งคู่ก็ยังคงแยกย้ายกันทำงาน ซอแอนมาที่นครราชสีมาส่วนบอยศิริชัย ใจเกินร้อยก็ยังคงปักหลักที่กทมนะคะ มาดูคิวงานของแอนอรดีก่อนนะคะ วันนี้มางานร้องเพลงที่ร้านโฟกพระนครโคราช อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา มาเด้อใครที่อยู่แถวนครราชสีมาไม่ไกลมากก็มาม่วนมาสนุกหน้าเวทีกันนะคะ ให้กำลังใจกันและกันค่ะ ซอแอนขึ้นเวทีประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกับอรดีแบนด์มาจัดเต็มเลยค่ะวันนี้ ใครที่อยู่แถวโคราชไม่ไกลมากก็มาให้กำลังใจกันได้นะคะ มาดูคิวงานของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยกันบ้างนะคะ วันนี้ใจเกินร้อยทำการแสดงที่ลานจอดรถห้างตะวันนา ติดเดอะมอลล์บางกะปิกทมนะคะม่วนบ่มีที่สิ้นสุด แปด ปีหมอลำใจเกินร้อยนะคะก็ยังคงม่วนต่อเนื่อง ก่อนปิดฤดูกาลแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยู่แถวบางกะปิกทมหรือปริมณฑลมาม่วนมาสนุกกันได้นะคะ เมื่อสักครู่บอสบอยก็ได้อัปเดตโพสต์ตั้งเวทีรอแล้วนะครับลานจอดรถตลาดตะวันนาข้างห้างเดอะมอลล์บางกะปิ วันนี้จัดเต็มนานๆทีมีโอกาสมาแสดงใกล้เมืองวันนี้พิเศษเริ่มเร็วหกโมงเย็น พร้อมจวดครับ วันนี้ใจเกินร้อยทำการแสดงไวนะคะ แม่ๆท่านใดอยู่แถวบางกะปิ ใครเดินทางมาได้ก็จะดีมากเลยมาให้กำลังใจคณะหมอลำใจเกินร้อยกันค่ะ ท่านใดอยู่แถวโคราชก็ไปให้กำลังใจซอแอน ใครอยู่แถวบางกะปิกทมหรือปริมณฑลก็มาให้กำลังใจคณะหมอลำใจเกินร้อยกันได้นะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ ทั้งไปทั้งกลับขับรถด้วยความระมัดระวังสำหรับคลิปนี้ แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีบอยศิริชัย ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ